เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับไลฟ์เกตลินหรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมวันนี้ก็มีอีเวนต์จี้เครื่องรางประจำสัปดาห์นะครับผมก็เป็นจี้เครื่องรางสาย dark เช่นเคยนะครับผมคือกลับมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมคือวันนี้ไม่ใช่ว่าที่ผมได้พูดคือแล้วผมคือตอนนี้ผมปวดท้องมากนะครับคือระหว่างอัดอะคือรอระหว่างอัดอะมันปวดท้องแป๊บหนึ่งนะครับผมมันปวดจริงๆเดี๋ยวเราจะมาอธิบายนะผมคือจี้มันจะเหมือนเดิมหมดทุกอย่างแต่เปอร์เซ็นต์จะเพิ่มขึ้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการหานะผมซึ่งวิธีการหาก็ให้คุณนะผมสะสมกล่องนม2กล่องแล้วก็น่าจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์มั้งอ๋อขนมปังเนยสดถั่วแดง เดี๋ยวขนมปังเนยสดถั่วแดงมันเข้าเหรอ เอาจริงๆมันเข้าได้เหรอ มันผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะเข้าเปล่าผมก็แบบมันงงนิดนึงนะครับผมแล้วก็ช่างมันเถอะนะผมก็เพื่อแลกเป็นโซดากระป๋อง black chili นะครับผมสะสมกระป๋อง black chili นะครับผม5กระป๋องเพื่อแลกเป็นจี้เครื่องรางเนาะส่วน1กระป๋องก็ตามนี้แล้วกันจี้จะเอาอะไรก็ลองเลือกได้นะผมแต่ประเด็นคือมันจะเป็นอัตราการสุ่มมากกว่านะครับโอเคแล้วก็ถ้าเกิดแบบคุณทำเวนนี้ของจี้เครื่องรางแล้วมันจะมีจี้เครื่องรางแบบว่าสาย dark ก็มีทั้งหมด2แบบด้วยกันนะผมก็คือจะเป็น dark แบบเวอร์ชันใหม่กับ dark เวอร์ชันเก่านะผมซึ่งถ้าผมแนะนำจี้เวอร์ชันใหม่นะครับผมสำหรับเวอร์ชันใหม่เป็นเห็นคนเขาแนะนำแลกไอ้เจ้าเนี่ยเยอะมาก รองเท้ากักขังยูนิคอร์นนะผมคือมันมีทั้งกัน weak มีทั้ง warp ภายใน warp หัวมุมแล้วก็ติดตั้งกับสปริงมันมีอุปกรณ์ทั้ง3อย่างผมว่ามันน่าสนใจแต่สำหรับผมจะได้ชิ้นนี้ผมก็คืออุปกรณ์เขียนแบบราชาที่ถูกในประเทศในกรณีที่ผมแบบไม่มีโดรน ก็คือกรณีที่แบบว่าผมไม่ได้ใส่โดรนราชาที่ถูกในประเทศมานะครับผมโอเคส่วนไอจี้ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าผมจะแลกเป็นหมวกอาร์คชิลแม่ก็ปืนสวิตช์ฟองสบู่ด้วยเช่นกันนะครับผม โอเคก็มันมีเพียงเท่านี้แหละสำหรับจี้เครื่องรางนะครับผมก็อีเวนต์นี้ถามว่าดีไหมมันก็ดีนะไม่ใช่ไม่ดีกลับมา rerun ให้คนแบบคนเก่าที่ยังไม่มีก็มาหาได้นะผมส่วนเพชรก็ไม่ต้องพูดถึงนะผมจะเก็บเพชรไว้สำหรับตัวละครใหม่เพราะว่าผมรอตัวละครที่ถือว่ากะว่าจะเอามาฆ่าให้ได้เลยนะผมรอสายโอลิมปิกตัวหนึ่งรู้สึกจะชื่อว่าเอลีนนะผมตัวละครเป็นนางฟ้าแมงกะพรุนนะแต่ว่าผมก็เรียกน้องว่าน่าจะเรียกว่าน้องโคโคมิกันเพราะว่านิสัยแม่งก็เดียวกันนะนิสัยแบบคนเดียวกันนะครับผมโอเคซึ่งสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ผมก็ มันมีเพียงแค่นี้แหละมันจี้เครื่องรางสายดาวแล้วมันกลับมาด้วยเช่นกันนะครับผมก็ถ้าเกิดใครแลกเวอร์ชันอะไรก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบมีเพียงเท่านี้ผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub เป็นไม่ได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมว่าไอเดือนแห่งเพชรใกล้จะหมดแล้วนะผมรู้สึกจะหมดวันที่5 ธันวาถ้าจำไม่ผิดนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเลื่อนไปดูนะผมมันน่าจะหมดวันที่5 ธันวาจริงด้วยนะครับผมอย่าลืมมาเก็บด้วยกันนะครับโอเคซึ่งไปก่อนละสวัสดีครับบ๊ายบาย